นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
แต่ผมอยากให้เปิดเครื่องนะผมจะเอาของคุณ ทำมันมีคดีก็คุณถึงอยู่คนหนึ่งไง
ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ
ผมเลยจะเอาของคุณ
แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ
เดี๋ยวเขียนเวลาซ่อมให้ก่อนนะคะ
อืม
ตัวเครื่องมีรหัสล็อกหน้าจอด้วยไหมคะ
ตัวนี้ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
มีรหัสล็อกหน้าจอด้วยไหม
สัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ
รหัสล็อกหน้าจอ
ตูดชาร์จชาร์จเข้านะคะ
ไม่มีอ่ะ
ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มสั่นทำงานนะคะ แฟลชใช้งานได
เครื่องนี้เป็นซัมซุงโน้ต4
้ หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ
ซัมซุงโน้ตสี่
ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด
ขอเบอร์ที่ติดต่อได้หน่อยค่ะ
081
081
638
638
4614
ตัวนี้เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
ทวนเบอร์นะคะ 0816384614 นะคะ
ครับผม อันนี้
บริการยกเลิกรับ SMS ดอกจัน 137 โทรฟรีค่ะ dtac ขอแนะนำช่องทาง
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
ยอดเปิดสายนัดชำระและอื่นๆ โทรดอกจัน 777 ฟรีเบอร์เดียวจบได้ทุก
ลำโพงล่างได้ยิน เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเขียน
ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ กล้องหลังมันจะมัวๆนิดนึงนะ เพราะว่าเลนส์กล้องมัน เป็นรอย โอเค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังกัน
ของพี่อะไร
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ยินนะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้ากัน ตัวนี้สแกนนิ้วได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าตั้งสแกนใบหน้าไว้แล้วนะคะ สแกนหน้าใช้งานได้ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ